Bird เอาคนละเรื่องครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมในบอสมัววันนี้เราก็จะมาทำภารกิจให้คนคนหนึ่งคนที่ให้ของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็เทพอยู่นะครับ โอเค สำหรับใครที่อยากได้เวอร์ร็อกนะครับ ก็ สามารถ ทักบอกผมได้ครับ แต่มัน ยี่ เวอร์ล็อกละ2 wallet 50 สตางค์นะฮะ โอเคช่างมันเถอะฮะวันนี้เราจะมาทำภารกิจให้กับ วันนะครับนี่เขาไม่อยู่แล้ว วันอะไรสักอย่างฮะก่อนแรกก่อน ซื้อค้างคาวนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมเห็นอยู่นี่ครับตรงนี้นะ เราจะมาซื้อกันนะครับ แต่ว่าเราต้องขายนี้ให้ออกก่อนนะครับ สักประมาณ8เวลา เอาผมตัดไปเพื่อขายออก ตอนนี้ผมก็ซื้อมาได้ครับ แต่เรากดราคาไม่ถึงครับ เราก็กดราคาได้แค่7เท่านั้น ที่มันขายได้6นะครับ ต่อไปภารกิจตามหาค้างคาวกัน เราหาค้างคาวนะครับ ไม่ใช่ butterfly butterfly ก็ผีเสื้อนะครับ หรือเปล่า เราหานะครับ ภารกิจตามหา ค้างคาว Let's go ให้กับคุณวันนะครับ ตอนนี้เขาว่าไม่อยู่นะครับ ผมมีวิธีปั๊มเวอร์ล็อกนะครับ ก็อย่างอื่นก็ต้องมี ราคามันต้องมีอะไรที่ขายได้เวอร์ล็อก1อันหรือว่า เขียนนั่นแหละฮะ ก็จะดันเวอร์ล็อกได้นะครับ แบบสมมติมันขาย1ใช่ไหม เราขาย2ครับ นี่มันใครเนี่ย เราต้องหา ไป พอ เขาจะตกใจ พอ7ให้เขาบอกโหลไว้อะ ค้างคาวเมื่อกี้นะแต่ตอนนี้ไม่เห็นละ เมื่อกี้ย่อมาครับ ผมเห็น ไปเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเคครับโอเค ภารกิจตามหา สวล็อกให้เขาได้สำเร็จนะครับ สวล็อก กดเสื้อเลย ครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตามหา คุณวันได้เลยครับ คลิปนี้ยังไงก็ขอจบไปก่อน ส่วนใครจะทำให้ทำภารกิจอะไร ก็สามารถเม้นมาใต้คลิปได้เลยจ้า
โป้งถอดถุงเท้าไว้
แลกกับ ถ้าใครไม่มีตังค์จริง แต่ถ้าใครมีก็เพื่อนผมอะไรอย่างนี้ เพื่อนที่ให้ซื้อค้างคาวนะ ก็อย่าลืม subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ผมแคป ส่งเบอร์ไลค์